นี่เพลงต้องขึ้นมาเลยนะ
เพลงอะไรดีคะ
เพลงที่จะเข้ากับเหตุการณ์สองภาพนี้มีเพลงเดียวเท่านั้น ของตีนาคริสติน่า
อ๋อประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ แต่ก่อนอะไรประมาณนั้นน่ะ
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น
ได้ทุกเพลงเว้ย
รักของเราจะทันสมัย
นี่เป็นอีสาวตู้เพลงเลยนะเนี่ย นะ
ค่ะเพลงยุค 90 ไงยุค 80 ยุค 90 ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน
มันต้องบอกว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำใช่ไหม เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกัน
นี่หมายถึงอะไร
ประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น
รักของเราจะทันสมัยประมาณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รักของเราจะทันสมัย นั่น
อ๋อมันมีท่อนนี้ด้วยค่ะไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตามเพราะเราจะเคียงกันไป
เนื้อต้องมาสิ เนื้อต้องมาสิ ฮะ
ประวัติศาสตร์ที่แล้วมาจะถูกจดบันทึกใหม่ มันไม่มีอย่างนั้นอีก
มันโบราณอาจจะโบราณ
มันออกจะบอก มันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงจะบอกอย่างจริงใจโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
เตอเดอเดอเดอ
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย
พอได้ไหม
<laughs> ใบว่าเข้านะ
หมายถึงเพื่อไทยกับก้าวไกลใช่ไหม
ค่ะ
นี่ ทำอะไรกันมาในช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยนะเว้ยเฮ้ย
<laughs>
ต้องยอมรับ
เหนื่อยลุ้นเหนื่อยลุ้นค่ะ
ใช่ไหม ไม่ล้นนี่ไม่ได้แปลว่าเชียร์นะแต่หมายถึงทำอะไรกัน
ว่ายังไงดีอะไรดีจะออกยังไง ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs>